ตอนที่เจ็ดสิบห้า เสียงที่มุ่งมั่นดังขึ้น ผมได้ใช้รูนจินตานุภาพเป็นคำสาบานที่จะเป็นผู้ติดตามระดับสองของท่านหลินหยวน ผมจะเชื่อฟังและมีความรับผิดชอบของผู้ติดตามอย่างเคร่งครัด และหากว่าผมละเมิดคำสาบานก็จะได้รับการลงโทษจากเจตจำนงของโลก เมื่อคำพูดของหลิวเจียเงียบลง รูนจินตานุภาพสีม่วงที่หมุนรอบหลิวเจียก็หยุดลง รูนนั้นปรากฏขึ้นพร้อมกับชั้นของโซ่ลึกลับ และมันได้ล็อกรูนจินตานุภาพของหลิวเจียไว้อย่างแน่นหนาในตอนท้าย อีกด้านหนึ่งของโซ่คือพลังวิญญาณของหลินหยวน หลินหยวนรู้สึกได้ว่าตัวเองและหลิวเจียสร้างความสัมพันธ์ ความเป็นเจ้านายและผู้ใต้บังคับบัญชา นี่เป็นคำสาบานของอักษรรูน และมีเพียงคนที่เข้าใจอักษรรูนจินตานุภาพเท่านั้นที่สามารถรับคำสาบานได้ การฝ่าฝืนจะทำให้จินตานุภาพของโลกสร้างกำแพงกั้น ไม่อนุญาตให้พวกเขารู้สึกถึงจิตวิญญาณอีกครั้ง อาจจะกล่าวได้ว่าคำสาบานนี้ไม่ควรจะละเมิด หลังจากการปลุกจิตวิญญาณฉี เมื่อละเมิดคำสาบานของอักษรรูน ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเข้าใจเจตจำนงของโลก และการสร้างอักษรรูนจะกลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณได้ การลงโทษเช่นนี้ ยากที่จะยอมรับสำหรับผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณฉี มากกว่าที่จะฆ่าพวกเขา ลินหยวนไม่ได้คาดหวังว่าหลิวเจียจะทำพิธีสาบานในทันที ลินหยวนมองไปยังหลิวเจียและไม่รู้จะพูดอะไร หลังจากได้รับตราสองอันในวันนี้ ลินหยวนก็คิดจะเก็บสองอัน อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ และต้องยอมรับผู้ติดตามที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสมาชิกของลำดับแนวหน้าของร้อยอันดับเรเดียนซ์ หลิวเจียอาจจะไม่ใช่อันดับที่ สามสิบเก้า ของร้อยอันดับเรเดียนซ์อีกต่อไป และถูกละเลยเป็นเวลาสองปี แต่ถ้าราชินีแมลงของหลิวเจียฟื้นตัวอย่างเต็มที่ มันก็เป็นไปได้ที่อันดับของเขานั้นจะกลับมาสูงเท่าเดิมอีกครั้ง สองปีที่ถูกทอดทิ้งไม่ได้สูญเปล่าจริงๆ เขาอาจไม่มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเลยในช่วงสองปีที่ผ่านมา แต่การเติบโตในสภาพจิตใจของเขานั้นเป็นสิ่งที่หลิวเจียไม่เคยได้รับมาก่อน หลิวเจียมองไปยังหลินหยวนด้วยสีหน้าสงบและกล่าวว่า ด้วยคำสาบานตอนนี้ ผมเป็นผู้ติดตามหรืออัศวินผู้พิทักษ์ของท่าน ผมขอวิงวอนให้ท่านช่วยราชินีแมลงของผมฟื้นตัวด้วย อย่างไรก็ตาม ผมไม่มีอะไรเป็นค่าตอบแทน มีแค่ตัวเอง หากท่านให้ชีวิตใหม่แก่ผม ผมจะมอบชีวิตที่เหลือให้กับท่าน หลังจากสังเกตการแสดงออกที่สงบของหลิวเจียเป็นเวลานานหลินหยวนก็ถามกลับว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ที่จะสละชีวิตที่เหลือของคุณเมื่อหลิวเจียได้ยินคำถามของหลินหยวนเขาก็นึกถึงเรื่องที่ราชาไม้ไผ่พูดว่าราชินีแมลงสามารถค่อยๆฟื้นตัวได้ด้วยจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งซึ่งไม่มีฤทธิ์ทางยาใดๆ เป็นสิ่งที่แม้แต่ราชาไม้ไผ่ยังไม่สามารถบรรลุได้ถ้าปรมาจารย์นักสร้างขั้นห้าไม่สามารถทำได้มันก็เหมือนกับการตัดสินประหารชีวิตของหลิวเจียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลิวเจียพยายามมองหาเหล่าปรมาจารย์นักสร้างคนอื่นๆแต่มันก็ไร้ผลเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ไม่มีความหวังอีกต่อไปแต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาถึงมีจิตวิญญาณที่สามารถช่วยให้ราชินีแมลงของเขาฟื้นตัวได้นี่เป็นโอกาสเดียวของหลิวเจีย ไม่ว่ามันจะคุ้มค่าหรือไม่เนื่องจากการเลือกเป็นผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณเราจะต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกและการตัดสินใจที่หลากหลายแต่ละทางเลือกจะทำให้บุคคลเข้าสู่เส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหลิวเจียได้ทำการเลือกอย่างต่อเนื่องโดยเลือกเฟย์ประเภทต้นกำเนิดอย่างราชินีแมลงเลือกที่จะมุ่งมั่นเป็นสมาชิกลำดับของร้อยลำดับเรเดียนซ์เลือกที่จะปกป้องเมืองโครฟอสและเลือกที่จะเป็นอัศวินผู้ติดตามของลินหยวนในตอนนี้หลิวเจียไม่กล้าพูดว่าแต่ละตัวเลือกของเขานั้นสมบูรณ์แบบหรือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนแต่หลิวเจียจะไม่เสียใจกับการเลือกของเขา จู่ๆหลิวเจียก็ยิ้มและใบหน้าที่มุ่งมั่นเผยให้เห็นถึงท่าทางโง่งมเล็กน้อยคุ้มค่าครับช่วงเวลาที่หลิวเจียไม่สามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณฉีได้ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขาเป็นศพที่เดินได้ในตอนนี้แสงสว่างความหวังนั้นพร่างพราวจนหลิวเจียไม่สามารถละสายตาไปได้ลินยวนเอื้อมมือไปอย่างเคร่งขรึมและจับมือของหลิวเจียทั้งคู่อาจจะไม่ได้ใช้พละกำลังมากนักแต่การจับมือนี้ค่อนข้างหนักอึ้งลินยวนดึงหลิวเจียขึ้นมาและพูดว่าเนื่องจากคุณเลือกที่จะเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ของผมแล้วผมก็จะทำตามความรับผิดชอบของผมด้วยอีกไม่กี่วันผมจะช่วยคุณและราชินีแมลงทำการรักษาเบื้องต้นคำสาบานได้ผูกมัดหลิวเจียและหลินหยวนเอาไว้ด้วยกันอย่างละเอียดหลิวเจียกล่าวคำสาบานและหลินหยวนก็ยอมรับอย่างสบายใจเขายอมรับความภักดีของหลิวเจียอันที่จริงหลินหยวนไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบใดๆแต่หลินหยวนไม่ใช่คนประเภทนั้นหลังจากที่ได้รับความภักดีจากหลิวเจียหลินหยวนก็รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้งในตัวเองทันทีหลิวเจียเป็นอดีตสมาชิกของร้อยอันดับเรเดียนหากหลินหยวนบอกว่าบุคคลดังกล่าวเป็นผู้ติดตามของเขา คงไม่มีใครเชื่อ หลังจากที่ได้ยินคำตอบของหลินหยวน หลิวเจียก็ยิ้มกว้างขึ้น ขณะที่หลิวเจียรู้ว่าเขาไม่ได้สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อคนผิด ที่จริงแม้ว่าคุณจะขอให้ผมรักษาราชินีแมลงของคุณโดยตรง ผมก็ไม่ปฏิเสธเช่นกัน หลิวเจียยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเมืองโครฟอร์ด เขายอมเสี่ยงกับความรุ่งโรจน์และความฝันของเขาเพียงเพื่อการปกป้อง บุคคลดังกล่าวเป็นคนที่หลินหยวนเคารพและชื่นชมอย่างแน่นอน ดังนั้นตั้งแต่ที่หลินหยวนค้นพบตัวตนของหลิวเจีย เขาก็มีความคิดที่จะช่วยหลิวเจียรักษาราชินีแมลงของเขาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คิดว่าหลิวเจียจะตรงไปตรงมาขนาดนี้ และเลือกที่จะเป็นอัศวินผู้ติดตามของเขา ใครบ้างที่จะไม่ทำทุกอย่างเพื่อเดินไปยังจนสุดทาง ก่อนหน้านี้ผมมองไม่เห็นความหวังใดๆเลย ดังนั้นผมจึงสามารถใช้ชีวิตในลักษณะที่ไร้ความหวัง ตอนนี้ความหวังปรากฏขึ้น ผมจะไม่ทำงานหนักเพื่อเข้าใจมันได้อย่างไร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะเป็นดาบและโล่ของท่านเองครับ เมื่อหลิวเจียเรียกหลินหยวนผู้เป็นเจ้านาย หลินหยวนก็พูดทันทีว่า เรียกผมว่าหลินหยวน ตอนนี้คุณจะไปยังเขตเซียกับผมไหม บ้านของผมไม่ได้อยู่ในเขตเมืองเรดบัตนี้ หลิวเจียครุ่นคิดสักครู่แล้วพูดว่า หลินหยวน ผมจะไปหาคุณที่เขตเซียในสามวันถัดไป ผมมีบางอย่างที่ต้องสาสางในอีกสองวันข้างหน้านี้ หลิวเจียอาจจะใช้ชีวิตที่ไร้ความหวังโดยไม่มีความหวัง แต่เขาก็ได้รับเงินเป็นจำนวนมากในช่วงสองปีที่ผ่านมา หลิวเจียใช้เงินเพื่อเด็กๆกว่าหนึ่งโหล และเตรียมกองทุนการศึกษาสำหรับเด็กเหล่านี้บนเครือข่ายดวงดาว กองทุนการศึกษารวมค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายที่จำเป็นสำหรับการเลือกเฟย์ตอนนี้หลิวเจียได้รับเงินอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ เรเดียนส์ดอลลาร์จากหลินหยวน มันก็เพียงพอแล้วสำหรับหลิวเจียที่จะประหยัดเงินที่ต้องใช้ในกองทุนการศึกษา หลินหยวนไม่ได้ถามถึงสิ่งที่หลิวเจียจะต้องไปทำ ถ้าหลินหยวนรู้เขาก็จะรู้สึกชื่นชมมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลินหยวนจะไม่ทำเช่นเดียวกันอาจจะเป็นเพราะว่าโลกทัศน์ทางเลือกและลำดับความสำคัญของเขา หลินหยวนเปิดกล่องที่มีตราสองอัน หลินหยวนเพิ่งได้รับกล่องนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะได้มอบตราอันนึงให้กับผู้ติดตามไปแล้ว ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เมื่อเห็นตราที่ส่งมอบให้ หลิวเจียก็จับมันเอาไว้ในมือ และสวมมันที่หน้าอกด้านซ้ายของเขาทันที หลิวเจียรู้สึกประหลาดใจที่ได้รับตรา แต่ก็อยู่ในความคาดหวังของเขาเช่นกัน หลิวเจียได้สาบานต่อหลินหยัวโดยใช้รูนจินตานุภาพของเขา และสหพันธ์เรเดียนไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายใดๆ เพื่อให้แน่ใจว่าหลิวเจียจะปฏิบัติตามคำสาบาน แต่เมื่อหลินหยวนส่งตราให้หลิวเจีย มันเป็นการอนุมัติและการไว้ใจของหลินหยวนต่อหลิวเจีย ตอนที่เจ็ดสิบหกชื่อตอนว่าการวิวัฒนาการของหนามแดงเมื่อสองปีที่แล้วนับประสาอะไรกับปรมาจารย์นักสร้างขั้นสองหลิวเจียได้พบกันกับปรมาจารย์นักสร้างขั้นสามมากมายเขาได้พบหนึ่งในสามปรมาจารย์นักสร้างระดับห้าราชาไม้ไผ่แต่ตอนนี้เมื่อหลิวเจียสวมตราผู้ติดตามขั้นสองที่หน้าอกด้านซ้ายของเขาเขารู้สึกราวกับว่ามันกำลังแผ่ความร้อนและทำให้หัวใจของเขานั้นร้อนระอุหลิวเจียมองไปยังโล่เล็กๆและเขารู้ว่าเขาต้องรับผิดชอบอะไรไปตลอดชีวิตหลังจากที่แยกทางกับหลิวเจียแล้วหลินหยวนก็มุ่งหน้าตรงไปยังเขตเซียเขาไม่สบายใจจริงๆกับการทิ้งฉีมี่ไว้ที่บ้านคนเดียวแม้ว่าฉีมี่จะเป็นเฟระดับบรอนซ์หลินหยวนก็ยังกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมันนับตั้งแต่หลินหยวนนำฉีมี่กลับบ้านนี่เป็นครั้งแรกที่เขาอยู่ห่างจากฉีมี่เป็นเวลานานขนาดนี้หลังจากกลับไปที่ร้านหลินหยวนเปิดประตูและฉีมี่ก็บินไปยังไหล่ของหลินหยวนทันทีเมื่อได้ยินเสียงจากนั้นมันก็กระโดดไปที่หูของหลินหยวนและใช้หัวเล็กๆของมันถูผมเพื่อแสดงความรู้สึกโหยหาเป็นเวลานานแล้วที่ฉีมี่ได้เห็นหลินหยวนมันคิดถึงเขาจริงๆอันที่จริงฉีมี่ไม่มีอารมณ์แม้แต่จะสตรีมเพลงของมันเลยทำให้เกิดการจลาจลในหมู่แฟนๆของฉีมี่ฉีมี่มีแฟนๆมากมายในขณะนี้และไม่มีสตรีมเพลงใดๆในเครือข่ายดวงดาวในปัจจุบันที่สามารถแข่งขันกับมันได้ก่อนที่ลินหยวนจะมีเวลาปราบฉีมี่เขาก็เห็นชั้นวางของในบ้านที่พังทลายลงมาในสภาพที่น่าสังเวชชิ้นส่วนไม้ของชั้นวางนั้นแตกเป็นเสี่ยงๆและชิ้นส่วนที่เป็นโลหะก็บิดเบี้ยว ก่อนหน้านี้หนามแดงสูงเพียงครึ่งเมตรเท่านั้นหลังจากพัฒนาเป็นระดับเอลิทแล้วมันก็เติบโตกว่าหนึ่งเมตรครึ่งนอกจากนี้นี่เป็นเพียงความสูงของปากกัดกร่อนเท่านั้นในขณะนั้นปากแห่งการกัดกร่อนเป็นเหมือนทรงกลมและมีรอยย่นและก็มีหนามตัวของหนามนั้นมีหลายปากข้างนอกก็มีฟันเลื่อยฟันกัดกร่อนของดอกไม้หลายชนิดก่อนหน้านี้ได้เปลี่ยนไปแล้วหลังจากวิวัฒนาการเป็นระดับ normal ปัจจุบันมีอีกแปดดอกเหมือนกับดอกไม้นานาพันธุ์สองดอก พวกมันมีลักษณะเป็นวงกลมแล้วก็มีดอกไม้สิบดอกและรอบล้อมปากแห่งการกัดกร่อนดอกไม้นานาพันธุ์มีขนาดใหญ่พอๆกันกับอ่างล้างหน้าและพวกมันก็อ้างออกอย่างผิดปกติลินหยวนรู้สึกว่าข้อมูลของเมล็ดพันธุ์ต้นกำเนิดนั้นเปลี่ยนไปหากดอกไม้ทั้งสิบดอกเริ่มการโจมตีดอกไม้แต่ละดอกจะสามารถพ่นของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนออกมาได้ห้าลิตรภายในชั่วพริบตาความเข้มข้นของของเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนสามารถกัดกร่อนหินทรายและดินได้สำหรับเถาวัลย์หนามที่ลินหยวนขอให้หนามแดงเสริมกำลังตอนนี้พวกมันเต็มไปด้วยหนามยาวห้าเซนติเมตรเถาวัลย์แต่ละต้นสามารถยาวได้ถึงสี่เมตรและมีทั้งหมดสิบหกเถา หากพวกมันเริ่มฟาดฟันไปรอบๆ พวกมันอาจจะสามารถฉีกศัตรูออกเป็นชิ้นๆได้ในพริบตา เถาวัลย์บางเถายาวถึงหกเมตรจากส่วนนอก แล้วก็เป็นเถาวัลย์ที่เพิ่งปลูกใหม่ ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่ได้เป็นอันตรายถึงตายเหมือนกับเถาองุ่นที่อยู่ด้านใน เถาวัลย์ที่คล้ายกับหยกนั้นเต็มไปด้วยหนามแหลมยาวสามเซนติเมตร ในระหว่างการต่อสู้เถาวัลย์เหล่านี้จะสามารถขยายและหดกลับได้ ลินยวนสังเกตความสามารถระดับเอลิทของหนามแดง นั่นก็คือ ฉีกกระชากเกราะ เขารู้สึกว่าหนามแดงได้พัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการโจมตีที่รุนแรงมาก ฉีกกระชากเกราะเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเถาวัลย์ด้านนอก ซึ่งมีเดือยกลับด้านยาวสามเซนติเมตร หรือเถาวัลย์ด้านในซึ่งมีเดือยกลับด้านยาวห้าเซนติเมตร เมื่อเถาวัลย์ถูกกวัดแกว่ง พวกมันมีเอฟเฟกต์เจาะเกราะ และแม้แต่เฟย์ประเภทป้องกัน ก็จะถูกฉีกกระชากเกราะได้ด้วยเถาวัลย์ไม่กี่เส้น นอกจากนี้หนามแหลมยังเป็นตะขอกลับด้าน ดังนั้นเมื่อเถาองุ่นดึงออก มันจะฉีกเนื้อชิ้นหนึ่งออกมาได้อย่างแน่นอน หลังจากพัฒนาเป็นระดับเอลิทแล้ว เมล็ดพันธุ์ต้นกำเนิดหนามแดงจะมีสติปัญญา พันธสัญญาโลหิตที่เกิดขึ้นกับลินหยวน ทำให้หนามแดงรู้สึกถึงความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ใกล้ชิดกันกับเขา หนามแดงจึงขยายเถาวัลย์ชั้นในของมันออก เถาวัลย์นี้คล้ายกันกับเถาวัลย์ชั้นในอื่นๆ แต่ไม่มีหนามแหลมคมใดๆ เถาวัลย์พันรอบข้อมือของลินหยวน และเขาสามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นอารมณ์ที่ใกล้ชิดที่ปล่อยออกมาจากหนามแดงอย่างชัดเจน เหมือนกับล้อเกวียน ลินหยวนสัมผัสได้ถึงความคิดของหนามแดงอย่างคลุมเครือ ดูเหมือนว่าเถาวัลย์นี้จะเติบโตเป็นพิเศษเมื่อหนามแดงพัฒนาเป็นระดับเอลิท เนื่องจากความฉลาดทำให้หนามแดงสามารถใกล้ชิดกับหลินหยวนได้มากขึ้น เมื่อหนามแดงรู้สึกว่าหลินหยวนอยู่ข้างๆ มันทำให้เกิดอารมณ์ที่น่ายินดี และอารมณ์เหล่านั้นก็มีอิทธิพลต่อหลินหยวน ขณะมองดูหนามแดง จีเนียส ฉีมี่ และมอร์เบียส บนข้อมือของเขา หลินหยวนรู้สึกพึงพอใจเป็นพิเศษ ไม่มีร่องรอยของความกลัวสำหรับอนาคตที่ไม่รู้จักอีกต่อไป ตอนนี้เขาตั้งหน้าตั้งตารออนาคต และต้องการก้าวไปข้างหน้าด้วยความเร็วสองเท่า หลังจากเตรียมเนื้อแมลงต่างดาวระดับบรอนซ์สำหรับหนามแดงแล้ว ลินหยวนก็เข้าสู่เครือข่ายดวงดาว เขาขอโทษโจเจียวซินที่มาโดยไม่ได้นัดหมาย และในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกค่อนข้างเสียใจที่ไม่สามารถมาเลือกของหายากได้ ลินหยวนกำลังวางแผนที่จะซื้อแร่พลังงานด้วยคุณภาพจำนวนมาก ประการแรกหลังจากการบำรุงเลี้ยงปลาทองดูดซับจิตวิญญาณหลายชุด รวมถึงไข่ปลาที่ผลิตโดยไฟฟอร์จูนรันชู และปลาทองดูดซับจิตวิญญาณตัวเมีย แร่พลังงานที่ด้อยคุณภาพก็หมดลงแล้ว ประการที่สองหลินหยวนต้องการพลังงานจิตวิญญาณฉีบริสุทธิ์จำนวนมาก เพื่อรักษาราชินีแมลง ในความเป็นจริงหลินหยวนไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นการยากสักเท่าไหร่ ที่จะรักษาอาการบาดเจ็บของราชินีแมลง เขาเพียงแค่ต้องจัดหาพลังงานบริสุทธิ์จำนวนมาก และเฝ้าดูการบริโภคพลังงานของราชินีแมลง ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทต้นกำเนิด ราชินีแมลงมีความสามารถในการฟื้นฟู และด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณที่เพียงพอที่จะใช้เวลาเพียงสั้นๆในการฟื้นฟู ลินหยวนไม่ได้ส่งข้อความถึงโจเจียซินในครั้งนี้ และไปที่ร้านของเธอโดยตรง หลังจากมาถึงร้านของโจเจียซินแล้ว ลินหยวนก็เข้ามาอย่างรวดเร็วและยืนอยู่ข้างใน พี่สาวซิน ผมยุ่งมาสองวันแล้ว เลยไม่ได้มีการนัดเมื่อวานนี้ เพื่อเลือกเฟย์ที่บาดเจ็บสาหัสที่มีรากที่เสียหาย โจเจียวซินกำลังตรวจสอบบัญชีของร้าน และเมื่อเธอเห็นหลินหยวน เธอก็ลุกขึ้นทันที โจเจียวซินครุ่นคิดถึงหลายสิ่งหลายอย่างเมื่อหลินหยวนพลาดนัดเมื่อวาน เธอจึงส่งข้อความถึงหลินหยวน แต่หลินหยวนไม่ได้ตอบกลับ หลังจากประเมินเธอตัดสินใจอย่างหนัก ที่จะขายส่วนหนึ่งของเฟย์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่มาถึงเมื่อวานนี้ แต่เธอได้จัดสรรสิ่งที่ดีไว้แล้ว เธอแค่ต้องรอหลินหยวนมาเยี่ยม และมันก็มีสินค้าให้เขาเลือก โจเจียวซินเป็นคนที่มีความคิดและการกระทำที่กล้าหาญ เนื่องจากเธอได้ตัดสินใจแล้วว่าหลินหยวนได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์นักสร้าง ก่อนที่หลินหยวนจะแสดงทัศนคติที่ชัดเจน เธอจะทำทุกอย่างที่เธอต้องการ เมื่อเธอดูบัญชีโจเจียวซินค่อนข้างที่จะเสียสมาธิ ตอนนี้หลินหยวนมาที่ร้านทำให้หัวใจของเธอสงบขึ้นมาทันที เมื่อเธอยืนขึ้น เธอเห็นว่าหลินหยวนสวมตราของปรมาจารย์นักสร้างขั้นสอง โจเจียวซินรู้เรื่องปรมาจารย์นักสร้างมากมาย สำหรับการที่หลินหยวนได้กลายเป็นปรมาจารย์นักสร้างขั้นสองตั้งแต่อายุยังน้อยนั้น มันก็ได้ตอบคำถามของเธอแล้ว หลินหยวนจะต้องมีทรัพยากรมากมายอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเธอไม่สามารถจินตนาการถึงได้เลย แม้ว่าหลินหยวนจะไม่มีทรัพยากรใดๆก็ตาม โจเจียวซินรู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าสำหรับเธอ ที่จะทำทุกอย่างเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อหลินหยวน ซึ่งเป็นปรมาจารย์นักสร้างขั้นสองที่อายุอย่างน้อย ทำไมนายถึงทำตัวสุภาพจัง พี่สาวได้เลือกของที่ดีไว้ให้คุณเป็นพิเศษแล้ว ถ้าคุณไม่ชอบพวกมัน ฉันจะขายมันในภายหลัง